สวัสดีค่ะ ครูพีพีนะคะ สัปดาห์นี้นะคะเรายังเรียนกันในหน่วยข้าวมหัศจรรย์สำหรับวันนี้เราจะเรียนกันในเรื่องการเจริญเติบโตของข้าวกันค่ะ ตอนนี้นะคะ คุณครูก็อยู่ที่ทุ่งนานะคะ ที่ทุ่งนามีข้าวขึ้นอยู่เต็มเลยค่ะไหนเด็กๆลองดูที่ต้นข้าวสิคะ ว่าตอนนี้ต้นข้าวกำลังเจริญเติบโตอยู่ในระยะไหนนะ ค่ะ ก่อนที่เราจะไปเรียนรู้กันนะคะ วันนี้คุณครูก็มีกิจกรรมเคลื่อนไหวและจังหวะมาให้เด็กๆได้ร้องเพลงและเต้นกันค่ะ ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลย เพลงการเจริญเติบโตของข้าว ก่อนที่เราจะไปเริ่มร้องเพลงกันนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะร้องให้เด็กๆฟังหนึ่งครั้งค่ะ การเจริญเติบโตของข้าว ข้าวเติบโต ข้าวเติบโต เรามาเรียนรู้เรื่องของข้าว ว่าเติบโตได้อย่างไร ในตอนแรกเป็นเมล็ดข้าว เมล็ดข้าว เมล็ดข้าว หลังจากนั้นกลายเป็นต้นกล้าที่เติบโตในทุ่งนา และสุดท้ายกลายเป็นต้นข้าว เป็นต้นข้าว เป็นต้นข้าว ที่เจริญเติบโตแข็งแรง มีรวงข้าวสีเหลืองทอง เดี๋ยวคุณครูนะคะ จะสอนเด็กๆทำท่าประกอบเพลงค่ะ ท่าแรกนะคะ ให้เด็กๆย่ำเท้าอยู่กับที่แบบนี้นะคะ หลังจากนั้นก็จะให้เด็กๆทำท่าแบบนี้ค่ะ แล้วก็โยกไปโยกมาเป็นการเจริญเติบโตของข้าว ข้าวเติบโต ข้าวเติบโต เรามาเรียนรู้เรื่องของข้าวว่าเติบโตได้อย่างไรค่ะ หลังจากนั้นนะคะก็ให้เด็กๆทำท่าแบบนี้ ก็จะเป็นในตอนแรกเป็นเมล็ดข้าวเมล็ดข้าวเมล็ดข้าว แล้วก็จะทำท่าแบบนี้นะคะ ชี้พุ่งขึ้นฟ้าสลับกันก็จะเป็นหลังจากนั้นกลายเป็นต้นกล้าที่เติบโตในทุ่งนา เสร็จแล้วก็ทำท่าโบกไปโบกมาแบบนี้นะคะ ก็จะเป็นสุดท้ายกลายเป็นต้นข้าว เป็นต้นข้าว เป็นต้นข้าว จากนั้นก็ทำท่าแบบนี้แล้วก็หมุนรอบตัวเองนะคะ ที่เจริญเติบโตแข็งแรง มีรวงข้าวสีเหลืองทองค่ะ แค่นี้ก็จะจบแล้วนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเราไปร้องและเต้นพร้อมกันเลยค่ะเด็กๆ การเจริญเติบโตของข้าว ข้าวเติบโต ข้าวเติบโต เรามาเรียนรู้เรื่องของข้าว ว่าเติบโตได้อย่างไร ในตอนแรกเป็นเมล็ดข้าว เมล็ดข้าว เมล็ดข้าว หล งจากนั้นกลายเป็นต้นกล้าที่เติบโตในทุ่งนาและสุดท้ายกลายเป็นต้นข้าวเป็นต้นข้าวเป็นต้นข้าวที่เจริญเติบโตแข็งแรงมีรวงข้าวสีเหลืองทองการเจริญเติบโตของข้าวข้าวเติบโตข้าวเติบโตเรามาเรียนรู้เรื่องของข้าวว่าเติบโตได้อย่างไรในตอนแรกเป็นเมล็ดข้าวเมล็ดข้าวเมล็ดข้าวหลังจากนั้นกลายเป็นต้นกล้าที่เติบโตในทุ่งนาและสุดท้ายกลายเป็นต้นข้าวเป็นต้นข้าวเป็นต้นข้าวที่เจริญเติบโตแข็งแรงมีรวงข้าวสีเหลืองทอง หลังจากที่เราได้ร้องเพลงและเต้นกันไปแล้วนะคะเด็กๆจำได้ไหมคะว่าเป็นเพลงเกี่ยวกับอะไร ค่ะเป็นเพลงเกี่ยวกับการเจริญเติบโตของข้าวค่ะแล้วการเจริญเติบโตของข้าวแบ่งออกเป็นกี่ระยะนะคะ ค่ะคุณครูนะคะได้แบ่งออกเป็นทั้งหมด3ระยะนะคะจากในเนื้อเพลงนะคะแล้วในแต่ละระยะนะคะมีอะไรบ้างคะเด็กๆจำได้ไหมเอ่ย ค่ะถ้าเด็กๆอยากรู้นะคะว่าระยะของการเจริญเติบโตของข้าวเป็นอย่างไรบ้างงั้นเดี๋ยวเราไปเรียนรู้กันเลยค่ะ
นิทานเรื่องเมล็ดข้าวผจญภัย ที่ทุ่งนาแห่งหนึ่งมียุ้งฉางของชาวนา ที่มีเมล็ดข้าวอยู่ข้างใน เมล็ดข้าวรู้สึกเบื่อ จึงหนีออกมาจากยุ้งฉางของชาวนา เมล็ดข้าวเดินไปตามทางที่ทุ่งนา จู่ๆก็มีอีกาตัวหนึ่งบินมาพาเมล็ดข้าวขึ้นไปบนท้องฟ้า เมล็ดข้าวตกใจจึงถามว่า พี่เป็นใครเหรอคะ พาหนูขึ้นมาทำไม อีกาจึงบอกว่า ฉันคืออีกา เดี๋ยวฉันจะพาไปดูสิ่งที่น่าสนใจล่ะ เมล็ดข้าวมองลงมาตรงพื้นดิน ก็เห็นทุ่งนาที่มีต้นกล้า เมล็ดข้าวถามอีกาว่า นั่นคืออะไรล่ะคะ มีใบสีเขียวๆด้วยค่ะ อีกาจึงบอกว่า นั่นคือต้นกล้า เมื่อก่อนก็เป็นเหมือนเมล็ดข้าวเหมือนหนูนั่นแหละ แต่หลังจากชาวนาปลูกข้าว เมื่อเวลาผ่านไป ก็จะค่อยๆเจริญเติบโตมาเป็นระยะที่สอง ก็คือต้นกล้า เมล็ดข้าวก็บอกว่า อ๋อ ค่ะ ถ้าหนูโตขึ้นก็จะเป็นเหมือนพี่ต้นกล้าใช่ไหมคะ อีกาก็บอกว่า ใช่แล้วล่ะ และเมื่อเวลาผ่านไป ต้นกล้าที่อยู่ในนาข้าวก็จะสูงขึ้นเรื่อยๆ และก็จะมีรวงข้าวแสนสวยด้วยล่ะ จากนั้น อีกาก็พาเมล็ดข้าวไปดูนาอีกแปลงหนึ่ง เมล็ดข้าวจึงเห็นต้นข้าวที่กำลังเจริญเติบโตในทุ่งนา เมล็ดข้าวจึงถามว่า แล้วนั่นคืออะไรหรอ ทำไมถึงดูคล้ายๆกับต้นกล้าจังเลยคะ จากนั้นอีกาจึงตอบไปว่า นั่นคือต้นข้าวที่กำลังเจริญเติบโตในระยะสุดท้าย เห็นไหมว่ามีรวงข้าวแสนสวยด้วยล่ะ จากรวงข้าวสีเขียวก็จะค่อยๆเปลี่ยนเป็นสีเหลืองทอง พร้อมที่จะให้ชาวนามาเก็บเกี่ยว เมื่อเมล็ดข้าวเติบโตก็จะกลายเป็นต้นข้าวนี่แหละ จากนั้นอีกาก็พาเมล็ดข้าวเดินทางกลับไปที่ทุ่งนา เมล็ดข้าวจึงพูดขึ้นว่า นาข้าวสวยจังเลยค่ะ หนูอยากโตขึ้นมามีรวงข้าวสีเหลืองทองแสนสวยแล้ว เมื่อชาวนาปลูกข้าว จากระยะที่หนึ่งเป็นเมล็ดข้าว เมล็ดข้าวน้อยก็ค่อยๆเจริญเติบโตขึ้นมาเป็นระยะที่สอง ตอนนี้เมล็ดข้าวก็กลายเป็นต้นกล้าแล้ว และเมื่อเวลาผ่านไป เมื่อต้นกล้าสูงขึ้น ก็มีรวงข้าวงอกออกมา จากสีเขียวก็ค่อยๆเปลี่ยนเป็นสีเหลืองทอง พร้อมที่จะให้ชาวนามาเก็บเกี่ยวในทุ่งนา
กิจกรรมทบทวนความรู้จากนิทานเรื่องเมล็ดข้าวผจญภัย จากในนิทาน ใครพาเมล็ดข้าวไปผจญภัย
อีกาพาเมล็ดข้าวไปผจญภัย
หลังจากที่เมล็ดข้าวผจญภัยในนาข้าวแล้ว เมล็ดข้าวได้รู้แล้วว่าการเจริญเติบโตของข้าวแบ่งเป็นกี่ระยะ
3 ระยะ
แล้วแต่ละระยะเป็นอย่างไรบ้าง
ระยะแรกเป็นเมล็ดข้าว ระยะต่อมาเป็นต้นกล้า จากนั้นก็กลายเป็นต้นข้าว และมีรวงข้าวแสนสวย
ตอนนี้นะคะเด็กๆก็รู้แล้วนะคะว่าการเจริญเติบโตของข้าว คุณครูได้แบ่งออกเป็นทั้งหมด 3 ระยะค่ะ ระยะที่ 1 ก็คือเมล็ดข้าว ระยะที่ 2 ก็คือต้นกล้า และระยะที่ 3 ก็คือต้นข้าวนั่นเองค่ะ เด็กๆเห็นไหมคะว่าทุ่งนาที่คุณครูกำลังยืนอยู่ ข้าวกำลังเจริญเติบโตอยู่ในระยะไหนคะเด็กๆ ไหนเด็กๆลองมาดูใกล้ๆสิคะ ค่ะข้าวนะคะกำลังเจริญเติบโตอยู่ในระยะที่ 3 ซึ่งตอนนี้นะคะ ต้นข้าวกำลังมีรวงข้าวสีเขียวค่ะ เมื่อต้นข้าวเจริญเติบโตเต็มวัยนะคะ รวงข้าวสีเขียวก็จะค่อยๆ กลายเป็นรวงข้าวสีเหลืองทองพร้อมให้ชาวนาได้เก็บเกี่ยวนั่นเองค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ คุณครูก็มีเกมมาให้เด็กๆได้เล่นกันค่ะ เป็นเกมเรียงลำดับการเจริญเติบโตของข้าวค่ะเด็กๆ ก่อนที่เด็กๆจะเริ่มเล่นเกมนะคะ คุณครูก็จะให้เด็กๆ พิมพ์ชื่อเล่นของตนเอง หลังจากที่พิมพ์ชื่อเล่นเสร็จแล้ว เด็กๆ สามารถคลิกเริ่มเกมได้เลยค่ะสำหรับเกมที่คุณครูจะให้เด็กๆเล่นนะคะ คุณครูจะมีบัตรภาพและบัตรคำให้เด็กๆ คลิกลากทั้งบัตรภาพและบัตรคำนำไปเติมลงในช่องว่างของการเจริญเติบโตของข้าวในแต่ละระยะให้ถูกต้องนะคะ ค่ะเดี๋ยวคุณครูนะคะ จะส่งลิงก์เกมเข้าไปในไลน์กลุ่มให้เด็กๆ ได้เล่นเกมกันนะคะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ คุณครูก็มีใบงานมาให้เด็กๆ ได้ทำกันนะคะ ให้เด็กๆ เขียนตามเส้นประและวาดภาพระบายสีการเจริญเติบโตของข้าวให้สวยงามนะคะ ค่ะหลังจากที่เด็กทำใบงานเสร็จแล้วนะคะ รบกวนให้คุณพ่อคุณแม่หรือผู้ปกครอง ถ่ายภาพผลงานส่งเข้าไปในไลน์กลุ่ม ให้คุณครูและเพื่อนๆได้ชมกันนะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย